ครับขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆวันนี้วิไลพาเพลินก็ มีโอกาสมาเที่ยว จังหวัดสุรินทร์อำเภอศีขรภูมิ วันนี้อยู่ที่อำเภอศีขรภูมิ ตอนนี้วิไลพาเพลินจะพาท่านเข้ามาชมปราสาทเก่าแก่ปราสาทหนึ่ง อยู่ที่อำเภอศีขรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทโบราณเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับนี่คือปราสาทศีขรภูมิ เป็นปราสาทที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น หลัก ภาพรู้สึกจะเป็น ภาพจำลองนะครับจำลองกำลัง จัดสร้างตั้งแต่ปีพศ เห็นไหมเพื่อนๆพศ2000เท่าไหร่เนี่ยก็อยู่ในอำเภอศีขรภูมินะครับ เพื่อนๆ นี่ก็จะสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทับหลังนะครับ เพื่อนๆครับ ทับหลังเป็นรูปที่สวยงามนะครับ ด้านหน้าข้างบนนั้นไปก็ เป็นปราสาทที่สวยงามครับ ผมปราสาทศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งโบราณศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็น รู้สึกจะเป็นบัวยอดปราสาท นะครับ ที่เก่าแก่มากเลยครับ ดูนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อนๆ เป็นโบราณสถานนะครับ ดูได้สวยงามนะครับ ของเก่าแก่นะครับ ผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูปราสาทใกล้ๆกันดีกว่านะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับนี่คือปราสาทศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นโบราณสถาน เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งในอำเภอศีขรภูมินะครับ เพื่อนๆผ่านมาก็มาง่ายๆนิดเดียวครับถ้า ผ่านจาก สายสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ก่อนเข้าตัวเมืองอำเภอศีขรภูมินะครับ จะมีปราสาทนะครับ จับ GPS มาได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ เป็นปราสาทเก่าแก่ที่สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆครับ วิไลพาเพลินก็พามาชมนะครับ เพื่อนๆผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาชมได้นะครับ รู้สึกว่าอำเภอศีขรภูมินี่ก็จะมี กะละแมขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับในอำเภอศีขรภูมินะครับ นี่ก็คือปราสาทที่สวยงามปราสาทหนึ่งในอำเภอศีขรภูมินะครับ ผมเป็นปราสาทที่สมบูรณ์แบบมากครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามวิไลพาเพลินด้วยนะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ก็วิไลพาเพลินก็ขอจบการถ่ายทำคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ